กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ 25 อัตรา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นข่าวประชาสัมพันธ์รับสมัครข้าราชการของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครสอบเนี่ยตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบบัญชีปฏิบัติการจำนวน 25 อัตรา อัตราเงินเดือน 15,000 ถึง 16,500 บาท คุณสมบัติของผู้สมัครสอบ 1เนี่ย ผู้สมัครสอบจะต้องเป็นผู้ได้รับวุฒิปริญญาตรี ในสาขาบัญชีบริหารธุรกิจทางการบัญชี นะครับและ2เนี่ยเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปในระดับปริญญาตรีของสำนักงานกพ.ภายในวันปิดรับสมัคร สำหรับท่านที่สนใจจะสมัครสอบนะครับท่านสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 25 กันยายน 2565 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ cad.thaijobjob.com ตามหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ในประกาศรับสมัครของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้นะครับ